สวัสดีครับผมวันนี้ผมเอากาชาปองด้วงมาให้ดูแล้วนะผมนะ เป็นด้วงอะไรไม่รู้ครับผมนะ <laughs> อีกแล้วไม่รู้ชื่อนะผมอันนี้น่าจะเป็นด้วงทรายนะผมนะ ด้วงคีมทรายนะอันนี้ไม่รู้นะผมนะขอโทษด้วยนะผมขอโทษจริงๆครับมา ดูเลยผมนะ ตรงนี้ครับผม ตัวนี้ถ้าจะไม่ผิดเป็นด้วงคีมทรายนะผมนะนี่ ตัวขนาดไม่ใหญ่มากนะผมของจริงมันน่าจะตัวเล็กนะ ที่เขามันยาวมากแบบนี้เลยครับผม นี่ผมนี่นะแต่ท้องเป็นงี้นะ แต่ท้องก็เป็นสีทองทองมีทองทองเงาเงานะผมมันไม่เชิงเงาแบบมันเงาด้านนะผมนะเงาด้านเป็นอะไรที่สวยนะผมมองว่าสวยเลยนะ สีมีการลงเฉดมาได้แบบ คือสวยนะลองดูเองนะผมเนี่ยสวยไหม ดูเขี้ยวดิ มันอาจจะคมแต่ไม่อันตรายนะผมนะเพราะว่าเป็นยางนะเนี่ย เป็นคมนะเหมือนจะดูอันตรายนะแต่มันไม่อันตรายนะมันคมมันเป็นยางนะ มันไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่หรอกครับผมนะ นิ่มไปหน่อย ดูต่อไปครับผม ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบกับที่สุดแล้วนะผมสำหรับด้วงคีมนะ สำหรับที่ผมเล่นที่ผมมีนะ <laughs> คีมผม ดูปีกดิคือแบบ เงามากครับผม เงาเห็นความเงาของมันไหมครับผม คือเห็นปีกของความปีกความเงาของปีกไหมครับ สวยมากครับผม นี่ครับ แต่ท้องเป็นงี้นะนี่ นี่นะแต่ท้องเป็นงี้นะผม อ๋อสวยอะตัวนี้สวยจริงนะผมชอบนะ มันจะไปคล้ายด้วงครีมช้างเหนือที่ผมมีไอ้ด้วงกว่างช้างเหนือที่ผมมีนะผมนะผมชอบปีกสีน้ำตาลนะผมแล้วก็หัวสีดำเป็นสีมันดูสวยดีนะผมนะ อ๋อสวยครับผม มาดูจุดขยับกันนะผมจุดขยับนะนี่ ปากไอ้คีบนะคีบคุบได้อย่างนี้นะ แล้วก็กลางได้ประมาณนี้นะนี่เห็นไหม กลางได้ประมาณนี้นี่คือกลางได้สุดแล้วนะผมนี่ เห็นไหม สุดละ หุบประมาณนี้ หุบนี่หัวตกนะหุบประมาณนี้กลางประมาณนี้นะผมนี่ ประมาณนี้ หัวนะผม หัวขึ้นลงนะ ดูขึ้นลงกันนะผม มันเบลอนะ ขึ้นลงนะนี่ประมาณนี้นะผม จะไปทันยันคอเข้าไปประมาณนี้ผม แทบจะหลุดออกมาอยู่แล้วผมจะไปยันคอเข้าไปประมาณนี้กล้องผมไม่โฟกัสขออภัยด้วยผม เขาดูคร่าวๆไปนะผมนะเรื่องจุดขยับนะกล้องผมมันห่วยแตกอยู่แล้ว อย่าไปเอาอะไรกับมันมากเลยนะผม แล้วก็คอนะหมุนได้ประมาณนี้ไอ้ตรงหัวนะ ขยับได้นิดๆหน่อยๆตรงท่อนนี้นะนี่ ขยับนิดหน่อยนะ ขานะขาเป็นท่อนเดียวกันหมดเลยนะผม ด้วงคีมผมไม่ค่อยขยับขาให้ดูนะเพราะว่ามันเปราะบางนะเนี่ย มันเป็นท่อนเดียวตรงนี้ได้หมดเลยผม1 2นะ แค่ท่อนเดียวนะผมขยับได้แค่ท่อนเดียวนะไปทั้งดุ้นนะผมนะไปทั้งขาเนี่ย ไปท่อนเดียวท่อนเดียวนะ ปีกผมกลางนะนี่ประมาณนี้นะ สวยเกินนะ ปีกกลางก็ประมาณนี้นะผมเนี่ย ข้อต่อตรงนี้มีประมาณ1 2 3 4มีประมาณ4ท่อนนะผมนะนี่ตรงนี้นะ เนี่ย นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม มุ้งมิ้งน่ารักนะผม สำหรับคนชอบสะสมพวกโมเดลพวกด้วงนะผมก็แนะนำนะผมนะ สวยนะสวยนะ ถ้าคุณไม่อยากไปเลี้ยงของจริงนะผมนะ แต่สำหรับผมนี่ผมอยากจะซื้อของจริงนะ <laughs> อยากได้ของจริงนะ แต่ก็ต้องหาวิธีการเลี้ยงไม่ใช่เลี้ยงมาเอามาตายนะผม ไม่ดีนะผมนะทำมันไม่ได้นะ ผมเคยเลี้ยงด้วงกว่างซังเหนือแล้วตายนะผมอะครั้งเดียวผมไม่ซื้ออีกเลยนะผมนะมันเป็นด้วงที่ผมรักนะผมอะจู่ๆผมเอามาเลี้ยงแล้วมันตายนะผมนะ คืออยู่ได้ไม่นานนะผมนะแป๊บเดียวไปเลยนะผมประมาณเกือบ 2-3 อาทิตย์นะผมไปเลยครับ เอาผมเข็ดเลยนะผมนะทีเดียวนะซื้อมา3ตัวนะผมนะ เข็ดเลยนะผมนะอากาศบ้านเรามันร้อนตับแตกเงี้ยนะ และอายุไขตอนนั้นก็รู้ว่ามันอายุไม่เยอะอยู่แล้วด้วยก็เตรียมใจแล้วผมนะ ผมก็ไม่เคยซื้อด้วง <laughs> อื่นมาเลี้ยงเลยนะผมเนาะ สำหรับด้วงกว่างนะ ดูขยับกันนะผมอุ๊ยโดนกล้อง หุบประมาณนี้นะผม ประมาณนี้นะ ไอ้อายเยอะมากครับผม ไอ้ฟันเลื่อย <laughs> ปีกหัวหมุนได้ประมาณนี้เรื่องจุดขยับผมไม่ค่อยขยับให้เท่าไหร่เลยผมมันไม่ได้ต่างกันมากเลยดวง มันเหมือนกันก็หมดนะผมอ่ะ แล้วก็ปีกนะ ปีกกลางได้ประมาณนี้นะผม นี่ ก็สวยอีกแบบนะผมนะ ของจริงก็สีประมาณนี้นะผมนะ จุดขยับตรงท่อนไอ้ตรงท่อนนี้ลืมให้ดูแล้วผม ตรงนี้ขยับได้แค่1กับ2อ่ะ1 2นะได้แค่2เองนะผม1 2นะ โอเคประมาณนี้ผม ถ้าจุดขยับก็นี่ประมาณนี้นะผมนะ ดูผมลองใส่ปีกให้ดูนะผมนะเป็นยังไงนะผมนะ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะผมนะ ใส่ปีกให้ดูไปเลยกึ๊บกึ๊บเห็นไหมครับมันจะมีรูตรงนี้อยู่ครับผม แล้วนี่ก็จะเป็นหัวบอลจอยนะนี่ เราก็จะยัดเข้าไปเลยครับผม ปึ๊กกึ๊กกึ๊กกึ๊กเรียบร้อยอันนี้ก็เรียบร้อยผมงัดง่ายๆนะผมนะ ง่ายๆถอดใส่ง่ายๆนะผม อากาศร้อนมากผมร้อนจะตายเลยนะผมนะเหงื่อแตกท่วมตัวแล้วตอนเนี้ย นี่ประมาณนี้นะ นี่คือแบบ perfect ครับผมอ้าวปีกเบี้ยวบอก perfect นะ เบี้ยวเบอร์หมดแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้นะมันก็ยังเบี้ยวอยู่ดี ต้องจัดดีๆนะผม มันร้อนนะผมจับยากเหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย มันได้ประมาณนี้นะนี่ สวยเลย ชอบอ่ะ นี่ตัวนี้สวยนะผม เป็นไงเดี๋ยวลองใส่อีกตัวนึงครับผม จะถอดก็ถอดจับถอดนะ ถอดง่ายๆใส่ง่ายๆนะผมเนาะ ปีกอันเดียวใส่ได้หมดอะผม วางไว้ก่อนนะจ๊ะอีหนูน้อย แล้วก็อีกตัวนึงนะผมนี่ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะใส่ด้วยกันได้นะ แต่ตัวนี้ปีกโคตรแคบเลยผม เรียบร้อย แล้วก็อีกข้างนะผม กึบกึบเรียบร้อยครับผม จัดปีกดีๆตรงนี้ปีกค่อนข้างแน่นนะ ผมว่าไอ้จุดขยับมัน ปีกมันแบบ นี่หน่อย ก็จะได้ประมาณนี้นะสำหรับดวงนี้นะ น่าสวยเลยครับผมถือว่าใช้ได้นะสำหรับด้วงนะนี่ ว้า สวยผม ปิ้ว คาบุโตะต้องมาแล้วผมจังหวะนี้นะ ไงครับผม คือว่าใช้ได้นะผมเนาะ ก็มีประมาณนี้สำหรับด้วงนะผมนะที่ผมมีนะก็วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายนะ ผมใช้รูปประกอบให้นะผมนะ